ให้เสียงภาษาไทยโดย บุ๊ก ทีพีจี ภูมิใจเสนอ แนะนำตัว ส่งครู เอ๊ะ ตะกร้อนี่นะ เอ๊ะ ลืมผูกเชือกรองเท้านี่นะ ลืมได้ไงเนี่ย โอ้ ใช้ไม่ได้เลยเรานี่ โอ้ ฝุ่นเขอะซะด้วย <laughs> แน่ อยากรู้จักผมแล้วล่ะสิ ผมชื่อฐาปกรณ์ วิไล ชื่อเล่นชื่อบุ๊ก อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมัธยมตการพืชผล อาชีพที่ใฝ่ฝันก็คือ ยูทูบเบอร์ เวลาช่วงเย็นๆ ผมก็จะมาซ้อมพื้นตะกร้อแบบนี้แหละครับ ก่อนที่จะไปลงสนามจริงๆ ผมก็จะซ้อมแบบนี้ทุกวัน วันละ 50 ครั้ง ก่อนที่จะไปชง และผมเล่นตำแหน่งตัวทำด้วย ผมก็มีมาฟาดให้ดูด้วยหนึ่งท่า คือท่าเตะครบรอบ คติประจำใจของผมก็คือ ความกลัวทำให้ทำไม่สำเร็จ <laughs> ก็คงจะตัดจบเหมือนละครไทย